ที่อีกหนึ่งคนบันเทิงที่ติดเชื้อโควิด -19 ค่ะ ถึงแม้ว่าจะฉีดวัคซีนมาครบ 2 เข็มแล้วนะคะสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่น็อตนุติ สามีของกวางกมลชนกนั่นเองค่ะ ล่าสุดทางกวางเองได้ออกมาโพสต์ไทม์ไลน์เผยถึงอาการป่วยของสามีแล้วค่ะ ออกมาเผยเรื่องราวของตนเองให้เป็นอุทาหรณ์กับทุกๆคนได้ทราบกันนะคะ แล้วก็ระมัดระวังตัวกันมากขึ้นด้วยสำหรับนักแสดงรุ่นใหญ่กวางกมลชนกค่ะ ที่ออกมาเขียนข้อความแล้วก็ไล่เรียงไทม์ไลน์ของสามีน็อตนุติ ที่เพิ่งทราบว่าติดโควิดใน IG ส่วนตัวนะคะ ทั้งนี้เธอยังเผยอีกว่าครอบครัวเนี่ยได้รับการฉีดวัคซีนแอสตราเซเนกาครบ 2 เข็มแล้วนะคะ แล้วก็ฉีดมาเกิน 3 เดือนแล้วด้วยแล้วก็รวมถึงระมัดระวังตัวแบบเข้มงวดมาโดยตลอดเลยค่ะ ซึ่งเธอแล้วก็ลูกๆได้รับการตรวจ RT-PCR แล้ว ผลคือปลอดภัย ตอนนี้กักตัวอยู่ที่บ้านนะคะ แล้วก็จะตรวจอีกครั้งตามกำหนดในสัปดาห์หน้า พร้อมฝากไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคนเลยค่ะ แม้จะฉีดวัคซีนครบแล้ว แต่ก็ต้องระมัดระวังตัว ใส่หน้ากากอนามัย เว้นระยะห่าง หลีกเลี่ยงสถานที่เสี่ยงด้วยนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอ ที่สำคัญหมั่นล้างมือเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลย เพราะว่าถ้าเป็นขึ้นมาไม่คุ้มกันเลยค่ะ